สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมในเพชรยนต์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เอาใจอีกแล้วนะ สาวก Black Edition นะครับ คันนี้เข้ามาใหม่เลยหนึ่งลำ เดี๋ยวมีมีสี่ประตูสีแดง Black Edition มาอีกนะ เป็นสี่ประตูสีแดงดำนะครับ เดี๋ยวเอาคันนี้นะครับ เป็นสีขาวมุกนะครับ เป็นสี่ประตู เอ้ย เป็นเป็น Black Edition ที่เป็น cab แบบ King Cab เปิดได้นะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้เลขไมล์ห้าหมื่นกิโลนะครับ ราคาที่เพชรยนต์เสนอขายนะ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ กับ Black Edition สวยๆ แคปเปิดได้ขาวดำนะครับ ตัดส้มนะ ไม่ควรพลาดนะครับ คันนี้ใครสนใจนะครับ ได้ปีด้วยนะ รถปี สิบเก้า นะครับ ราคา สี่แปดเก้า นะ ฟรีดาวน์จัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับ Nissan Navara สองจุดห้า E Black Edition นะครับ สองจุดห้า ดี ดี ที วี จี เอส Turbo นะครับ ยังไงก็ต้องฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะ กดไลค์กดแชร์นะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้ราคาน่าสนใจ ถ้าเป็นปกติสีขาวเนี่ย ราคามันเปิดมา สี่เก้าเก้า เลยนะนะครับ แต่คันนี้นะ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ กับ Black Edition สุดสวยนะครับ คันนี้ก็จะประกอบไปด้วยนะ ไฟหน้าของเขาจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ด้วยความที่เป็นรถแบรนด์รองแต่อึดถึกทนนะครับ ไฟหน้าเขาก็จัดมาเต็มนะครับ ทั้งโปรเจคเตอร์หลอดไส้หลอด แอล อี ดี แบบ Daytime Running Light แบบโอ้โหจัดมาหนักเลยนะครับ ไฟตัดหมอกเขาก็มีมาให้นะครับ แล้วก็ตัดด้วยสีดำเงานะครับ Gloss Black นะครับ ดูเนื้อสีนะครับ เนียนๆ สวยๆ นะครับ สีขาวนะครับ กระจังหน้าเป็นสีดำพร้อมโลโก้นิสสันใหญ่ๆ นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ตรงใต้คางกบตรงนั้นมันก็มีสติกเกอร์สีส้มตัดแสงมาให้นะครับ ก็สะท้อนเอาไว้สะท้อนแสงแบบยามค่ำคืนนะ อันตรายนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้สวยจริงนะ รถมาใหม่แบบ เราแทบไม่ต้องทำอะไรกับมันเลยนะ เราล้างบิวขัดสีปุ๊บเสร็จเลยนะครับ คันนี้ราคา สี่แปดเก้า ฟรีดาวน์จัดเต็มไมล์ห้าหมื่นนะครับ Nissan Navara Black Edition คันนี้นะครับ ล้อแม็ก Black Edition ก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับ เป็นก้านแบบกังหันใบพัดนะ เป็นดิสเบรกคู่หน้าด้านหลังเป็นดัมนะครับ เป็นแม็กขนาดหกรูร้อยนะครับ ชุดช่วงล่างเดิมๆนะครับ เหมือนรถออกศูนย์ป้ายแดงเลยนะ ดูได้เลยว่าใหม่เอี่ยมนะครับ คือลูกค้าที่รักและชอบในแบรนด์นิสสันนะ ผมบอกเลยว่าตัว Navara ตัวนี้เนี่ยจริงๆสวยกว่าตัวปัจจุบันอีกนะนะครับ ด้วยรูปลักษณ์และโฉมนะ เครื่องยนต์ดีนะครับ อึดถึกทน อันนี้เป็นเกียร์แมนนวลหกสปีด สติ๊กเกอร์คาดประตูมาเลยนะ เป็นลายหินภูเขาไฟนะครับ เทาๆดำๆนะครับ ส่วนตัวกระจกมองข้างก็เป็นสีดำนะครับ ตัดกับสติ๊กเกอร์สีส้มตรงนี้ ตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี เต็มระบบ มือเปิดเป็นสีดำนะครับ คันนี้มาพร้อมกุญแจ Smart Keyless นะครับ มาพร้อมกุญแจ Smart Keyless นี่สติกเกอร์คาดประตูนะครับ สองจุดห้า ดี ดี ที ไอ นะครับ วี ที เอส Turbo กาบบันไดด้านข้างเป็นสีดำตัดสีส้มนะครับ สะท้อนแสงวิบวับติดฟิล์มมาเรียบร้อย คันนี้ยังไม่มีกันสาด ถ้าใครอยากได้ก็แจ้งผมมา ผมจัดการให้นะครับ คันนี้นะครับชุดท่อนหลังนะ พวกฝาโปรงฝาท้ายอะไรเนี้ยเดิมๆนะ โป่งล้อเดิมๆนะครับ แม็กเดิม ด้านหลังเป็นดัมเบรกนะครับ ด้านหน้าเป็นดิสนะครับ คัสทรงคัสซีอะไรนี่ไม่มีขึ้นสนิมเลยนะ ดูนะ แหนบเนิบคัสทรงคัสซีอะไรนี่ใหม่ คือรถจริงๆรถแบบเนี้ย มันก็เหมือนเดิมที่ผมเคยแจ้งว่าจริงๆมันเป็นรถที่เจ้าของเดิมเขาผ่อนไปแล้วเขาผ่อนไม่ไหวนะครับ เพราะฉะนั้นเลขไมล์มันเลยมาแค่แบบ สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น นะครับ คันนี้ไมล์ห้าหมื่น รถปีสิบเก้านะ เป็นปีสิบเก้าแท้นะครับ ราคา สี่แปดห้า นะครับ สวยๆเลยนะครับ ไฟหลังของ Black Edition ก็เป็นหลอดไส้นะครับ ไฟเลี้ยวไฟหรี่ มีให้หมด มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ กล้องมองหลังอยู่ตรงมือเปิด อยู่ตรงมือเปิดตรงสีดำตรงนี้นะครับ อยู่ตรงมือเปิดพร้อมโลโก้นิสสันนะครับ วันนี้แปลกนะ ปกติบ่ายๆนี่ฝนก็นำแล้ว วันนี้โล่งนะครับ แต่มันก็มีเขียวๆทะมึนทะมึนอยู่นะครับ มันก็ไม่น่ารอดนะ อีกสักชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะเปียกนะครับ ด้านล่างนะครับ ล้อยางอะไหล่อยู่ครบนะครับ ธงเทงแหนบเดิมของคัสซีเดิมนะครับ แล้วก็เพลาขับหลังเดิมๆไม่มีสนิมนะครับ เพราะว่ารถอันนี้แจ้งใช้ในกรุงเทพนะครับ ได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ สองจุดห้า อี นะครับ Black Edition นะครับ Black Edition อีกแล้ว สวยๆนะครับ แม็กไลเนอร์เดิมนะครับ ของนิสสัน กระจกด้านหลังมีไล่ฝ้า มาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับ สุดสวยนะ ผมบอกเลยรีบๆเลยนะครับ สี่แปดห้า นะครับ ฝาท้ายนี่เดิมๆ น็อตไม่มีขยับ เห็นจุดเม็ดอาร์คไหมครับ นี่จุดเม็ดอาร์คนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดออกรถกับผมได้นะ ออกได้ทุกจังหวัดเลยนะครับ จริงๆซื้อรถจากที่กรุงเทพอะราคามันจะถูกกว่าซื้อรถที่ต่างจังหวัด แหล่งที่มาอาจจะที่เดียวกัน แต่เพียงแต่ว่าบริษัทเราอะเปิดมานาน แล้วก็เราอาจจะได้สิทธิ์ไปประมูลรถก่อนที่อื่น เพราะว่าเวลาเราซื้อรถเข้ามาทีนึงเราซื้อหลายหลายหลายสิบคันต่อรอบนะครับ ถ้าเป็นพวก Fortuner อะไรอย่างเงี้ยเราซื้อทีสี่สิบ สามสิบนะครับ ถ้าเป็นรถกระบะนาวาร่าเนี่ยก็จะเหมาเข้ามาทีละห้าคันห้าคันนะครับ นี่คันนี้ก็กระจกเดิมนิสสันนะครับ กุญแจ Smart Keyless นะครับ เพราะว่ามือเปิดเป็นตัว Smart Keyless อันนี้ไม่ได้ล็อกนะ ก็เลยก็เลยไม่ได้กดให้มันมีเสียง เบาะของนาวาร่าตัวนี้เป็นสีดำตัดสีแดงนะครับ พวงมาลัยก็จะเป็น multifunction เต็มระบบเลย มี cruise control มาให้นะครับ ติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยนะ รอยตะเข็บเพชรเม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบนะครับ สังเกตจากภาพได้เลยนะ รถคันนี้ต้องบอกว่าไม่มีที่ติ เนียนทุกตรงที่เท้าแขนยังเดิม ปุ่มไม่มีถลอก แล้วตรงนี้ก็ไม่มีรอยด้วย ไม่มีรอยเลยนะ ใหม่มาก ออโต้คนขับนะครับ ไฟฟ้าคนนั่ง ปรับพับกระจกมองข้าง central lock มีให้ แผ่นเพจอยู่นี่ นะครับ ทุกอย่างตรวจสอบได้หมดนะครับ ซอกประตูเดิมๆ หัวน็อตไม่มีขยับเห็นไหมครับ บอกว่าแล้วว่ารถเราเดิมๆ ขายแบบของดีมีคุณภาพนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าซื้อรถกับเราไปสบายใจ นะครับ ขับไปยาวๆนะครับ พร้อม warranty เครื่องเกียร์ให้อีก นะครับ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาดูรถนะครับ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ที่ต่างจังหวัดเลยนะครับ ลูกค้าแค่เตรียมเอกสารไว้ที่บ้านนะ เรามีไฟแนนซ์เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ธนาคารทุกๆธนาคารนะครับ เขาจะติดต่อไปหาลูกค้าแล้วก็ นัดหมายกันที่บ้านหรือที่ทำงานนะครับ ได้ทุกที่ทั่วจังหวัดทั่วประเทศทุกจังหวัด นะครับ รถสวยๆนะโครงสร้างเดิมๆนะครับ นี่น็อตเดิมทุกอย่างเดิมหมด รถไม่มีแบบโดน ป้งปังป้งปังอะไรอย่างงี้ไม่มีนะ รถเดิมหมดเลยนะครับ ตัวเบาะอันนี้ก็ยกขึ้นได้ ด้านล่างเป็นที่เก็บ แม่แรง แล้วก็ชุดถุงเครื่องมือนะครับ ตัวเบาะเขาจะเป็นแบบนี้นะ เป็นสีดำตัดสีแดงแล้วก็เป็นด้ายแดง ด้ายแดงๆส้มๆนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับ เป็นเกียร์ manual หก speed พร้อมถุงเกียร์ให้อารมณ์สปอร์ตมาก นะครับ เป็นเกียร์ manual หก speed นะหัวเกียร์ไม่มีรอยนะครับ ใหม่ๆ สวยๆ ที่เท้าแขนเปิดได้เป็นหนัง เก็บซ่อนตังเมียได้เยอะ นะครับ แอร์ตัวนี้เป็น manual นะครับ ตัวแอร์ต้องแจ้งก่อนว่าเป็น manual เพราะว่าเป็นรถกระบะใช้งานเนาะ เป็นกระบะ cab นะครับ แต่หน้าจอตัวนี้มีกล้องนะ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลัง รูปภาพรูปกล้องมันไม่ใช่รูปกล้องสิ รูปด้านหลังมันจะขึ้นที่จอนี้ นะครับ นี่แอร์ manual มี power outlet ด้านล่าง หนึ่งช่อง แล้วก็ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ให้ พร้อมปุ่ม push start นะครับ รถตัวนี้มาเป็นกุญแจ Smart Keyless มันก็จะมีปุ่ม Engine Start มาให้ ผมเรียก Engine แล้วกัน ผมไม่เรียก Push Start แล้วกัน มัน รู้สึกยังไงไม่รู้ นะ เดี๋ยวเปิดฝาโปร่งให้ชมกันนะครับ กับ Navara คันนี้นะ ห้องข้างในยังสวยขนาดนี้นะ ห้องเครื่องจะเนียนขนาดไหน นะครับ โอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึงนะ หนักมาก อ่าโอเคครับ อันนี้เป็นห้องเครื่องนะครับของ Black Edition สีขาวคันนี้นะ เปิดให้ดูสดๆ ไม่ตัดคลิปนะครับ จะได้มั่นใจเลยว่าฝาโปร่งเปิดมารถคันเดียวกันแน่นอน นะครับ นี่ชุดกระจังหน้าเงาแวบเลยขนาดเป็นสีดำ นะครับ ห้องเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ เทอร์โบเดี่ยวนะครับ ดี ดี ที ไอ วี จี เอส Turbo นะครับสำหรับ Nissan Navara ห้องเครื่องเขาก็ค่อนข้างเต็ม เต็มทุกอนูเลย นะครับ เดี๋ยวเริ่มกันจากฝั่งซ้ายนะครับ หัวน็อตนะครับ เดิมๆนะครับ ดู นะครับ ตัวรถไม่มีแกะนะน็อตเดิม แล้วก็มาตรงนี้นะตรงแก้ม สวยๆ เนียนๆน็อตนี่ไม่มีเปิด ขาไฟไม่มีหัก นะครับ ตรงนี้ไม่มีแตกหักเลย รถเดิมๆสวยๆนะครับกรองอากาศปั๊ม เอ บี เอส อะไรต่างๆ อยู่ครบหมด นะครับ ขาหน้าก็เดิมๆนะ ดูหัวน็อตสวยๆ แล้วก็ดูเส้นตรงนี้ นะครับ ไม่มีเคาะนะครับ รถเดิมมาก คันนี้แบตเป็นแบตแห้งของ จี เอส นะครับ ลูกใหญ่สีฟ้าขาวใสนะครับ ไม่มีขี้เกลือ แล้วก็ตรงเนี้ยตรงขั้วมันจะมีฟิวส์นะ คอยเอาไว้ตัดไฟเวลาบางทีไฟมันลัดวงจรหรืออะไรเงี้ย มันจะโดนตัดตั้งแต่ต้นขั้วเลย นะครับ มันจะไม่ทำให้ระบบไฟฟ้าในรถยนต์เสียหาย นะครับ อันนี้เป็นปั๊ม เอ บี เอส นะครับ ต้องบอกว่ารถเนียนมาก เทอร์โบลูกใหญ่ Catalytic อยู่ครบนะครับ ตัวรถเดิมๆนะครับ แถมประกันเครื่องเกียร์นะครับ มีบริการส่งรถให้อีกนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดออกรถได้เลยนะครับ ฝากเจ้าคันนี้ไว้ด้วยนะครับ Nissan Navara เป็นตัว King Cab Black Edition นะครับ สองจุดห้า E นะครับ ดี ดี ที ไอ วี จี เอส Turbo นะครับ สีขาวราคา สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะ ใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์นะครับ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ กับผมเนสเพชรยนต์คนเดิมนะครับ สวัสดีครับ